สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเหมาอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนรู้ชื่อของสัตว์นะคะ เด็กๆได้เลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้านไหมคะ เด็กๆเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างนะคะ เด็กๆอยากรู้จักชื่อสัตว์ที่คุณครูจะพูดต่อไปนี้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปกันเลยค่ะ
เรียนรู้ชื่อสัตว์เลี้ยง
สุนัข แมว ไก่ เป็ด วัว แพะ แกะ ม้า กระต่าย ปลา เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะคุ้นหูสัตว์เลี้ยงที่คุณครูเอ่ยชื่อไปบ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆทราบแล้วนะคะ ก็ให้บอกชื่อสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองเลี้ยงไว้ที่บ้านมาหนึ่งชนิด ส่งมาในกลุ่มให้คุณครูได้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย